ฮิฮิมารามารามาราวิ่งวับเฮ้ย
เฮ้ยน่ารัก
โอ้โอ้ยคุณลูกค้าถ้าต้องการอะไรอีกก็มาได้เลยนะจ๊ะ
ได้เลยนะจ๊ะ
แกฉันว่า ฉันโดน Dori ตกว่ะฉันชอบอ่ะ
สู้ๆนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ได้เลยนะจ๊ะ
เจ้า Dori เนี่ยใช้เสียงแกก็ได้ใช้เสียงน้องงิว
เมื่อกี้เดี๋ยวภาพเป็นไงบ้างล่ะ สนุกดีนะ
เป็นเสียงน้องงิว
ได้เลยนะจ๊ะ ทางนี้ทางนี้ลูกค้าทั้งสองท่านเพิ่งผ่านไปไม่นานก็กลับมาอีกแล้วล่ะจ๊ะครั้งนี้ต้องการอะไรดีล่ะ
เสียงสูงมากเลย
เสียงใครก็เสียงแกชัดๆเลยแกดูยังไงก็เป็นแกชัดๆเลย
แล้วเราต้อง ใช่ เอาจริงพิชเสียงพี่ถึงอยู่นะใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นผลิตความรู้หรือว่าของอย่างอื่นก็ขอแค่พวกคุณบอกมาว่าจะจ่ายโมราวิ่งวิ่งเยอะๆฉันรับประกันเลยนะว่าจะหาส่งมาให้ถึงมือพวกคุณอย่างแน่นอนดอรี่
เลยนะจ๊ะ
ไม่ว่าพวกเราจะต้องการสิ่งของอะไรก็ได้หมดเลยใช่ไหม เอ้ยแหมเอ้ยแหมคุณทั้งสองคนพูดแบบนี้กันก็หมายความว่าผลิตความรู้พวกนั้นเติมเต็มความต้องการของคุณทั้งสองคนไม่ได้ละสินะงั้นลองบอกมาใส่สิว่าต้องการอะไรนะจ๊ะ
ชอบพากเสียงน้องจังเลย
สนุก
พวกเราอย่าซื้อข้อมูลที่อยู่ของผลึกความรู้ของทวยเทพ
ฉันว่าแล้วเชียวลูกค้าที่ใจป่าขนาดนี้เป้าหมายคงไม่ใช่ผลิตความรู้ธรรมดาอันสองสามอันพวกนั้นหรอกใช่ไหม
เสียงโคตรสูง
ใช่ไหมจ๊ะ คือแบบพอเห็น Dori ปุ๊บแบบก็ลงท้ายว่าใช่ไหมจ๊ะนะจ๊ะ
คือการพากย์เสียงไปมอนอะคือเสียงสูงพี่ปกติแต่ Dori คือไปมอนสองคนอัดรวมกัน
ดับเบิลไปหมด
เยี่ยมเลย
เพราะว่าสำหรับฉันแล้วเขามีค่าทุกอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในตลาดมืดแหล่งสินคือแหล่งสินค้าของฉันยังไงล่ะจะต้องใส่ใจกับการเคลื่อนไหวของสมบัติพวกนั้นอยู่ตลอดเวลาถึงจะมีธุรกิจให้ทำมากขึ้นไงล่ะจ๊ะ
เสนอราคามาสิ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
<laughs> เท่าไหร่ งั้นฉันซื้อเลย โอ้ ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงถ้าพูดว่าเท่าไหร่แสดงว่าเราอาจจะสงสัยแต่ถ้าเราอยากได้ปุ๊บเราจะไม่ถามเราจะบอกว่าเอาอันนี้เลย
อ่า
สมแล้วที่เป็นคุณลูกค้า ยินดีที่ได้ซื้อขายกับคุณนะจ๊ะ โอ้ ดูเหมือนว่าคุณลูกค้าก็คุ้นเคยกับพวกเขาอย่างไม่น้อยเลยนะเนี่ย อ้าวเสียงสูงมากเลยไหมไหวแล้ว
เสียงนี้คือเป๊ะมากอะ
เอาละช่องแชท พี่รู้นะเสียงมันโคตรแสบหูเลยเว้ย ใช่และเสียง Dori ก็เป็นแบบนั้นนี่แบบอินกับบทบาทสุดๆเพื่อช่องแชทเลยนะดังนั้นนะฮะสนับสนุนพวกเราด้วยนะสมัครสมาชิกได้นะฮะ
ให้หน่อยนะฮะ
ใช่แล้วฮะสมัครสมาชิกได้นะไม่ต้อง donate ก็ได้แต่สมัครสมาชิกแบบขั้นต่ำสุดก็ได้นะเป็นขึ้นทะเลกับพวกเรานะฮะเพื่อเป็นยาแก้เจ็บคอของเจเจนะแล้วก็กรุณาถ้าหากว่าแสบหูไปก็เบาเสียงได้นะเบาเสียงได้เนาะ
บนรูปภาพที่ฉันถ่ายมานะก็เห็นผลึกความรู้แห่งทวยเทพอันนั้นชัดเจนมากเลยเหมือนกันนะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ Dori ไม่เป็นไรหรอกนะ มีลูกค้าที่รู้จักคุณค่าของสินค้าอย่างพวกคุณ ที่ฉันทุ่มเทไปเมื่อวานก็ไม่เสียเที่ยวแล้วล่ะ หลังจากนี้ไปถ้ามีอะไรก็มาหาฉันได้เลยนะจ๊ะ
คอแตกกับ Dori
ได้ค่ะก่อนที่เกี่ยวข้องผลึกกับความรู้ที่เทียบมาแล้วเราไม่ได้พูดถึงเลยว่าสุดท้ายจะตกไปอยู่ที่มือของพวกอัลอักนาจนได้นะ เรารีบกลับไปหาเอาให้เต็มกันเถอะเสียงไปม่อนโหลจังใช่ต้องกดเสียงลงแบบ
คุณลูกค้าทั้งสองคน ครั้งหน้าที่พบกันอย่าลืมพบหลักฐานมิตรภาพของพวกเรามาด้วยล่ะ พวกมิตรภาพดักหนักสีทองระยิบระยับพวกนั้นนะจ๊ะ
คือฉันเริ่ม กังวลเรื่องหนึ่งแกรู้ปะ
อะไรเหรอ
ถ้า Dori อยู่ใน quest event มันจะขนาดไหนวะ
บทเยอะๆอะนะ
เสียงเดียวจะไปถึงไกลขนาดไหน
อ๋อก็คือเสียงเจ๊ก็จะคอแตกเลยนะจ๊ะ
ต้องไม่ต้องถามว่าเสียงจะพอจะทนได้ขนาดไหนนะ
ยาอมยี่ห้อไหนดีคะขอบคุณนะคะ